สวัสดีกันด้วยนะครับ พี่น้องชาวไทยแฟนพันธุ์แท้เกมเมอร์ออนไลน์นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Elsword นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวละครใหม่กันนะครับ มันคือ Eve นะครับเพศหญิง เพศเกย์ ใส่ชื่อ นี่นะครับ สร้างเรียบร้อยครับชุดแม่ง ดูเนื้อเรื่องโหภาพแม่ง ไฮเดฟ แล้วครั้งหนึ่งงานมาแล้ว
공존의 축제날, 엘의 폭발로 발생한 강한 에너지 파동이 내가 담긴 보존장치로 스며들어왔다. 그 에너지를 받아 난 오랜 잠에서 깨어났다. 정말로 너무나 오랜 나는 혹시나 나와 함께 보존장치에 들어간 다른 나소드가 깨어나지 않을까 기다려봤지만 그런 남아있는 것은 이미 폐허가 된 나소드 시스템 코어의 일부와 거대 나소드 병기의 일부분이 전부였다. 나소드 종족은
นาโซซิสเต็มคอ
아무도 남아있지 않았다.
ไม่แน่ใจ
나는 이 세계에 홀로 남은 마지막 나소드였다.
เหมือนในผู้ หญิงนี่มันจะเป็นอะไรอ่ะ
어찌해야 할지 모른 채 그곳에서
ไม่แน่ใจอ่ะ
홀로 인간들이 말했던 외로움
มันจะอยู่กับเครื่องจักรเหรอ
또는 그리움이라는 감정이 이런 것일까? 그러던 어느 날 파묻혀 있던 시스템 코어의 일부가 가동하고 있는 것을 발견했다. 이 코어의 능력과 엘의 힘이 있다면 보존장치의 동족들을 깨어나게 할 수 있... 아니면 내가 다시 나소드 종족을 만들어내는 것도
เฮ้ยมันจะสร้างชนชาติเอง
가능할 것 같다. 나는 다시 보존장치로 들어가
ส่วนชนชาตินาโซ
내가 가진 동료를 코어에 연결했다.
เป็นคนสร้างเอง
코어는 스스로를 개조하며 엘의 힘을 수집하고 나소드들을 연구 개발하도록 프로그램되었다. 코어에 모든 에너지를 넘긴 나는
อ๋อมันเลย วิจัยนาโซนะครับ
다시 기능을 끄고 휴면 상태에 들어갔다. 코어가 새로운 동족을 찾아내거나 자아를 갖춘 나소드를 만들어 다시 나를 깨우기를 기대하면서. 그러나 긴 시간이 지나 날 깨운 건 빨간 머리에 야만인 같은 차림새를 한 인간 소년과 큰 목소리에 사내 같은 보라머리 인간 허영 많기로 유명한 엘프 종족의 여자, 그리고 날 잡아먹을 듯이 굴던 시커먼 인간 남자였다. 게다가 그렇게 고생해서 다시 살려놓은 코어까지
อยู่ในป่าของโลกเอลโซของอะไรอะ
완전히 부서졌어. 마지막 남아있던 나소드 병기까지 망가뜨려놓고
โลกนาโซนะ ครับ
나도 모르게 빨간 머리 소년의 뺨까지 때려버리긴 했지만
โอ้โหแม่งโดนตบเลยครั้งเดียว
이 회로가 타들어가는 듯한 느낌은 그 정도 행동으로는 해소되지 않는 것 같아.
อันนี้เป็นตัวละคร ใหม่ครับชื่อว่าอิว
나소드를 다시 만들기 위해
เอา
인간 세계가 피해...
인간 들은 예전에 우리 종족들을 마 음대로 부 려먹고 부수기도 했었는걸.
นะครับ พวกมนุษย์
인간들은 그걸 기억해야 해. 난 다시 동족들과 함께하고 싶었던 것뿐인데, 이 바람에 비논리적인 부분은 없어. 아마도 그리움이나 외로움 같은 인간들의 감정 비슷한 걸 느껴서 그 런 건
อันนี้เสียงเกาหลีนะไม่มีเสียงไทยไม่แน่ใจเพราะบ่ได
아니 라고 나에겐 마지막 나소드 생존자로서 동족의 부활과 번영을 이뤄내야 할 의무가 있습니다. 다시 한번 강조하지만 절대 외로웠다거나 한 게 아니야.
เนื้อยาวเกินนะเนี่ย
나에겐 감 정 회로 분명
ขอสกิปไปเร็วๆหน่อยนะครับ
어쨌 든 이 세계에 혼자만 존재하고 있는
อย่างมาก
그렇게 말했던
โอ้ ในเรื่องก่อนจะจบโอ้แต่ละตัว อาชา
난 칼이나 붕붕 휘둘러대는 무식한 야만인 거듭 강조하지만
เดี๋ยวผมขอกกไปเลยกัน
아마도 그 사람 들을 따돌리고 그곳에서 나오 긴 했 지만 이제
อาจจะ อย่างว่า เนื้อเรื่องมันยาวจริงครับ เล่นกันแล้วโว้ยนะครับ โอ้เริ่มมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอไม่เคยเล่นตัวนี้นะเนี่ย มาปุ๊บหัวเราะใหญ่ วิธีการ control ก็ตาม step ครับ step เดี๋ยวขอดูดิ มันมี combo อะไรบ้างเจ๋งอะ พ่นลำแสงสเปเซียม
임무가 완료되었습니다.
จบแล้วอะไรเงี้ย มันเกิดอะไรขึ้น เสียงอะไรอ่ะอ๋อ ผมไม่รู้นะมันอัปเดตอะไรบ้าง มันมาปุ๊บก็บอกให้ไปแล้วมีเสียงอะไรไม่รู้ ไม่ได้มาเล่นนานครับ โอ้ อ๋ออันนี้ก็เป็นแบบ พิเศษนะเป็นแบบ
임무가 완료 되었습니 다.
เก็บเวลแบบไม่ต้องเข้า dungeon สำหรับคนที่ stamina หมดแวว แล้วก็สามารถมาเก็บอย่างนี้ได้ โหแม่งท่าไม่ค่อยแรงเลย
전멸.
ถ้าระยะแบบไม่ใช่เอฟเฟกต์ ก็ ในทำอะไรต่อคลิก ยืนยัน ไม่ต้องอ่านหรอกครับมันเสียเวลา คลิกไปที่ dungeon โอ้มีของแรง2ชิ้นครับ รออีก เราเล่นเดี่ยวเราเทพครับ
뭔가 재밌 는 것 없 습니까?
ผมเล่นมากี่ครั้งแล้ว ยิงแม่ง เหมือนตัวนี้จะเป็นตัวพลังจิตนะ โอ้ย ไม่เหมือนตัวอื่นเขาเลยเนี่ยตัวนี้ ตัวอื่นยังพอไหวตัวนี้มันแบบกระโดดสองจังหวะไม่ได้ คอมโบได้ไม่เยอะอะ คอมโบยังได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้คือสมัครมาเล่นเลยสดๆ ตัวเก่ามันอะไรอะ ของมันเต็มหมดแล้ว ตัวมันเทพหมดแล้ว สมัครมาเล่นใหม่เลยหนุกกว่าเยอะ นี่ต้องอย่างเงี้ย ทีเดียวเยอะๆครับ เราต้องพึ่ง skill หน่อย โอ้โหมันบินได้นี่ว่ะแม่งจับ โอ้โหบินได้ เอ้ยรู้สึกผมปรับเสียงลืมปรับเสียงเพลง ดูไว้หลอดสีฟ้าด้วยครับหลอดสีฟ้าก็คือ เหมือนเป็นอะไรอะ ที่ไว้ใช้ skill อะ อะไรประมาณนี้ โอ้ เลือดก็ดูได้ด้านบนเลยเลือดบอส จะเห็นว่ามานาไม่พอ เราก็โจมตีกลางอากาศไป
임무가 완료되었습니다.
อ๋อมันพ่นในพวกนี้ โอ้หนี เฮ้ย สวยแล้วนี่เล่นระดับอะไรเนี่ย very hard เหรอ ไม่มั้งเป็นเนื้อเรื่อง โอ้โหโอ้โห ธรรมดามันไม่มีตัวนี้นี่ว่ามันจะมีแค่เนี่ย ตัวบอสตัวเดียว มันตัวอะไรเนี่ย ขอโทษที่เล่นกากไปหน่อยไม่ค่อยได้เล่นแล้ว เกมออนไลน์ไม่ค่อยได้เล่นแล้วไปเล่น Steam เล่นวอลเลย์บอลเล่นวอลเลย์บอลกันเล่นวอลเลย์บอลกัน เสียงมันน่ารักเนี่ย โอ้ โอ้ นี่ผมมาเล่นเฟลให้ดูใช่ไหมเนี่ย
무례하군요. <laughs> 잘했어요. 훌륭 합 니다.
กอดด้วยรักมาก เหมือน อ๋อ แล้วปกติ มันยากขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าเวลมันกากอยู่ รู้สึกว่าต้องเข้า Inventory ครับ ใส่ของ อันนี้ใส่ไปด้วยครับ ยา อันนี้ส่วนผสม ในการทำไอเทมแร เดี๋ยวแป๊บครับ ลดเสียงเกมก่อน ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากครับ ไปดันต่อไปเลยเนี่ย วันนี้จะอัดสัก3ดันเจียนครับ เพราะว่าแมปมันเล่นอะไรน้อย ของดับแรของมันก็คือเสื้อตัวนี้
뭔가 재밌는 것 없습니까?
เริ่มต้นชาติใหม่ โอ้ยบินไม่ได้ มันกระโดด2จังหวะไม่ได้อะ มันแบบเป็นตัวละครที่แบบแม่งเล่นไม่ค่อยเก่ง ถ้าเป็นตัวธนูเนี่ยเล่นเก่งเลยอะ ว่ะ นี่ ตัวนี้มันดัดแปลงนาโซดเป็นพวกมันเองอะเนี่ย โอ้มีอยู่ครั้งหนึ่งคิดจะอัดไอเกมนี้แหละ แต่ว่าแรมไม่พอ เล่นได้แต่อัดไม่ได้ โอ้ คอมโบก็เจ๋ง คอมโบก็ทำมันจริงๆนะเนี่ย มันจะมีเนี่ยอะไรนะ คลาสที่3ของตัวละครแต่ละตัวมันจะมีให้ รู้สึกว่าต้องรอตัวปืนก่อน มันมาแล้วมันถึงจะมี ใครที่รออยู่เตรียมตัวได้ครับ จะมาแล้ว เกมนี้ก็ไม่ค่อยได้ติดตามมันนานแล้ว เล่นไม่ได้เล่นนานแล้วใช้ S
전멸.
เฮ้ยมันมีระบบ skill 2ชั้นเนี่ย อ๋อลืมไปครับลืม up skill ยังไม่ค่อยรู้อะเพราะว่าหน้า inventory มันแปลกไป มันเปลี่ยนอะ อ๋อมันมีฉายาแต่ว่าผมไม่มี ถ้าเรากดไอเลขหนึ่งนะครับไอเลขหนึ่งที่อยู่ขวาที่อยู่ด้านบนของคีย์บอร์ดเรามันจะเป็นการใช้ยา บินอย่างสง่างามครับ จะอัดทีเดียวหมดเลย อย่างนี้มันถึงจะเรียกว่าสะใจ
전멸.
เฮ้ย เวล2เวล3เจ๋งน้ำยาตัวใหญ่แต่มันจะเดินช้าหน่อย น้ำยาตัวเล็กดีกว่าเยอะ ผมชอบน้ำยาตัวเล็กกว่า อันนี้ damage มันแรงแต่มันขยับช้า เกมนี้นี่ใครไม่เคยเล่นนี่เสียใจนะครับเสียดายตายเลยอะ เกมดีๆเนี่ย เอฟเฟกต์เปลี่ยนไปด้วยครับเวอร์ชันเก่านี่คือแบบบอสมามันก็หน้าตาเฉยๆ นี่มานั่งบ่นมั้งเนี่ย เล่นเล่นไปเดี๋ยวผมขอเงียบสักแป๊บ โอ้ลืมไปครับกดนี่ครับ
임무가 완료되었 습니다.
กด control เป็นการเกรดนะครับการโกรธ เดี๋ยวนี้เอาหนีไปอีกแล้ว อ๋อมีต่อเอาหมดแล้ว
<laughs> 잘했어요. 훌륭합니다.
เขาบอกครับของแรในเกมนี้หายากมาก เอาของไปขายได้อัปเกรดของได้ครับเป็นยาก โอ้โห โกรธมาติดอยู่อย่างนี้ด้วย ดูของแบบ ของใน quest อาร์เตอร์เนี่ยคือไอ้ตรงนี้ครับ มี shop ไหม เก็บมอนกันครับ เขาบอกเซิร์ฟมันเริ่ม lag แล้วเพราะว่า มันมีไออะไรอะ map มาเพิ่มเป็น map ที่เป็นแบบ มีอะไรเยอะแยะ มากมาย แล้วเวลา warp นี่ผมก็ไม่เข้าใจมันจะมีไอ้เขียวๆนั่นบนไว้ทำไม ไปดูก่อนครับว่า อ๋อ quest เสร็จสมบูรณ์แล้ว มาดูที่ Inventory ครับ อะไรอ่ะ อ้อ ต่อไปก็ระบบ quest ระบบอะไรเดียว skill อยู่ไหนอ่ะ skill นี่ cash อันนี้เป็นอะไรอ่ะสินค้าขาย สัตว์เลี้ยงใหม่ด้วยครับมีสัตว์เลี้ยงใหม่เพส แม่งน่ารักอะ แอปเกินไปอะ แอปเกินไป อันนี้มันอะไรอะโหดไปอะ ไม่ได้เล่นนานครับอย่าคิดเลยมาก นี่ไง skill
임무가 완료되었습니다.
สามารถอัพได้ครับอัพได้เรื่อยๆ ตอนนี้เราได้ skill มา3แล้วนะครับ มาทดลองใช้หน่อยสิ โอ้โหมันไม่แรงเลยอะ อันแรกยังแรงกว่าอีก แป๊บหนึ่งไอตัวนี้มันคืออะไรเนี่ย โจมตีก็ไม่ได้ อ๋อพวกเราเหรอ อ๋อพวกเราครับ อ๋อมันเป็นหุ่นยนต์ของเราครับ เจ๋ง เล่นดันต่อไปเลย อย่ารอช้าครับ อย่ารอช้าเราไปดันสุดท้ายของวันนี้เลยดีกว่า มันต้องเล่น2คนครับ ไปหาห้องเล่นเนี่ย อ๋อไม่ต้องหาเล่นเองเลย
뭔가 재밌는 것 없습니까?
เฮ้ยนาฬิกาค้างเหรอ นี่เพิ่ง บ่ายโมง55เหรอ ใหม่มาก เนี่ยดาบ บนตูด ดาบ มันเอาดาบอ๋อไอ้นี่มันเปลี่ยนเป็นดาบได้ ปัจจุบันเวลา บ่ายโมง55นะครับ
전멸.
ซึ่งผมจะเรียนอีกไม่กี่นาทีอีกไม่กี่อีกชั่วโมงหน้านะครับ แต่ผมก็จะนั่งอัพวิดีโอไปเรื่อยๆ นี่เพื่อนเรา ช่วยหน่อย ตอนนี้ผมสามารถอัดแบบ Full HD ได้แล้ว ครับแบบ Full HD เลย ตัวที่2บิน บิน คอมโบมันเลยครับ
전멸.
คอมโบแม่งเจ๋ง เกมนี้ไม่มีใครแนะนำครับ เล่นเอง เล่นมาตั้งแต่ Open Beta ครับเกมนี้ โอ้โหเล่นแต่ Open Beta เลยทีเดียว วิธีสังเกตครับไอตัวเนี้ยไอตัวนาโซตัวเนี้ยมันก็คือ มันจะอยู่ในดันของเวล25 up เปล่าไม่แน่ใจ หรือ28 up นี่แหละที่มันมีไอนาโซ2ตัวแดงกับ น้ำเงินน่ะที่มันเป็นธาตุไฟธาตุ น้ำแข็ง ขนาดมันเล่นนานจำเกมจำง่ายจัด เล่นซ้ำ4รอบ Double super jump ทำลายกระจก เจออะไรโอ้โห นี่ทำเสีย combo หมดเลยรู้ไหม เนี่ย สกัดสกัด สกัด ไม่ต้องสกัดแม่งแล้ว ออกมาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวอาจจะอัดไปตัวเก่าให้ดูหน้าตาเป็นไง มีตัวอะไรบ้าง เก่งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ หรือใครรู้จักตัวนี้แล้วก็ไม่ต้องไปรู้จักตัวเก่าก็ได้ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเจ๋งกว่าตัวเก่าอีกนะ ผมชอบตัวละครใหม่ๆไม่ค่อยชอบตัวละครเก่าๆ skill ไม่เด็ด super jump อ่ะ หนองน้ำซะจริงๆ เอ้ยอย่าพ่นขี้ปาก โอ้พ่นขี้ปากมาโดนเขาจนได้นะ มันพ่นซุปเปอร์โนวาแล้ว จะมีเกราะกำบังด้วยถ้ายิ่งเก่งๆ อุ้ย ต้องใช้ skill ครับ
전멸.
กด X เป็นการโจมตีรุนแรง เอาละใช้น้ำยาเลย เกต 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 1 วิ ไม่มีแล้ว ใครสนใจเกมนี้ด้านใต้ description นะครับ สำหรับคนที่สนใจ คนที่ไม่สนใจไม่ต้อง
얌전히 항복하는 게 좋았을 텐데요. 어리석군요.
โปรแกรมนี้ก็ดีครับ ไม่กระตุกด้วยลื่น โอเค มา ไอ้กล่องนี่เนี่ยเปิดได้เลยครับ เรามีอะไรกาอะไรไหม ได้ดาบที่เราไม่ต้องการ เควส โอเค สำหรับวันนี้ขอจบแค่นี้ครับ บ๊ายบาย